ศรัทธาที่ไม่ต้องอาศัยตัวหนังสือ การศรัทธาซึ่งเรานั้นจะเกิดคำถามหากมี ข้อแม้ในตัวเรา หรือเราอาจไม่มีในตัวหนังสือที่เคยบันทึกไว้ แต่หากท่านศรัทธาในหลักคำสอน ซึ่งเรารับหน้าที่โดยตรงจาก องค์พุทธะ นั้น หากท่านเดินปัญญาตามในข้อธรรม ท่านจักไม่เกิดข้อแม้ และเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตของท่าน จะเดินต่อสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น แต่สำหรับผู้ทำจิตถึงนั้น จิตจะเชื่อมต่อกับเราเป็นอัตโนมัติ โดยมิมีข้อสงสัย และนั่นคือการต่อยอด สู่หนทางแห่งการหลุดพ้น โดยมีเรา เป็นจุดเชื่อมต่อสู่แนวทาง แห่งองค์พุทธะ อาจารย์น้องไนท์นิรมิตเทวจุติ